But first, let me take a selfie.
เอาละการแข่งขันครั้งนี้เรามาเล่นอย่างขาวสะอาดกันเถอะ มันขาวสะอาดตรงไหนวะ ถ้าใครไม่วิ่งเดี๋ยวพ่อจะยิงให้ไส้แตกเลย
ที่เห็นกูอยู่คนเดียวอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไร กูปวดขี้ กูก็เลยออกไม่ได้ นี่ไงหน้ามืดเลยชิบหาย
Hashtag fail, fail.
แม่งเอ้ย กูปวดขี้
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga.
อาโอมินิคุง ฮะ ผมว่าคุณแม่งบ้าว่ะ เฮ้ยเดือดเดือดหัวร้อน ไม่เล่นแม่งแล้วเฮ้ย
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out.
อืมฮะ เฮ้ย นายขอกินมั่งดิ กูไม่ให้ ดึงคิวแม่งไอ้เฮ้ยเจ้าฝ่าหนึ่งฝ่าสองแบบหล่อๆเฮ้ยเจ้าฮะแค่เนี้ยฉันก็ทำได้ เฮ้ยเจ้าดรองแน่นอนลูกนี้แหละนั่นมันดีวีดีไม่ใช่เหรอ ใช่ ฉันจุดเรื่องสนุกสนุกไว้เลยนะนายจะไปดูกับฉันไหม เออไม่ดีกว่านะโอเค อืมเดี๋ยวทำไมเป็นรูปฉันกับนายล่ะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะไหนลองดูไปหน่อยนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  <laughs> มาแล้ว เฮ้ย คิดหนักเลยกู เฮ้ย โอ้โห แม่งมีดูดดื่มคิดชิบหายแล้ว เดี๋ยว นี่มึงจุหนังโป๊ไว้ใช่ไหมฮะ